ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ตอนนี้ ผมยืนอยู่ด้านหลังของทำเนียบนะครับ มองไปก็ จะเห็นว่าตอนนี้ปิดม่าน เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศตอนเช้า มีแสงแดดนะครับ แดดก็ กำลังดีนะครับ เป็น เมืองที่ ผมว่า มีโอกาสสูงในการที่มาดูนกหลากหลายนะครับ นกนี่มีเยอะมากเลยนะครับที่นี่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่นะฮะ ตอนนี้ เรายืนอยู่ใต้ ต้นไทรนะครับ ต้นไม้นี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ นกทั้งหลายก็จะมากิน พวกผลไม้ทั้งหลายนะครับ ก็ เป็น สวนเล็กๆ สวนหย่อมเล็กๆนะครับ มี แมกไม้ต่างๆ นานาพันธุ์นะครับ ก็ ถือว่า เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความ เขียวชอุ่มขึ้นมานะฮะ มองไปก็ เจริญหูเจริญตานะครับ ส่วนต้นคริสต์มาสเนี่ยผมรู้สึกว่า เป็นต้นไม้ที่รู้สึกตอนนี้ อาจจะ ติดเชื้อ เชื้อราอะไรสักอย่างเป็นฟังกัสอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ ดูก่อนเหมือนกันว่าจะทำยังไง เพราะว่า คือที่ผ่านมาเราก็ พยายามที่จะแก้ไขนะฮะ มีคนสวนมา แต่ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ ดูนกทั้งหลายแหละบินไปบินมานะฮะ เหมาะสำหรับ Bird Watchers ทั้งหลายเลยนะฮะที่นี่ บ้านที่นี่นะครับ จะเป็นบ้านแบบเป็นกล่องๆขึ้นมานะฮะ บ้านแต่ละบ้านก็จะเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะฮะ คือคือแบบ หนึ่งชั้นสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นกล่องๆไม่ต้องมีหลังคาเลยนะครับ ไม่ต้องมีหลังคา เพื่อนบ้านก็ ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่ากำแพงสูงมากนะครับ ถ้าจะดูกำแพงเนี่ยกำแพงสูงจริงๆนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ นี่เป็นลักษณะพิเศษที่แตกต่างจาก เมืองไทยนะครับ ทีนี้ก็จะเดินมาดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ถือว่ามารีวิว ทำเนียบ เอกอัครราชทูต ณกรุงลิมานะครับ นี่เป็นต้นพริกที่พยายามปลูก นะฮะ จะเห็นว่ามันก็จะมีใบแหว่งๆ เพราะว่ามันจะมีกาคาบพริกเนี่ยมา มากัดมันอยู่นะครับ ก็หวังว่ามันจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ก็ปลูก พยายามปลูก พวกกระเพราโหระพานะครับ นี่ดูต้นคริสต์มาสมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสองสีเป็นทูโทนขึ้นมา ครับกำลังเดินไปข้างหน้า ดูนะฮะ เป็นดอกไม้ ครับ นี่เป็นส่วนของ ประตูนะครับ ที่เดินทะลุเป็น เรียกว่าเป็นทางเป็น service area นะฮะเดินเดินมานะครับ ตรงนี้เป็นสวนด้านหน้าสวนด้านหน้า ก็จะเห็นธงไทยอยู่สะบัด มองเข้าไปก็จะเห็นห้องรับแขกนี่นะครับ ห้องรับแขก ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงนกนะครับ ข้างบนเห็นไหมครับ มีนก เป็นเมืองที่ดูนกได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับ มีนกตลอด นี่เป็นด้านหน้าของทำเนียบนะครับ ด้านหน้าของทำเนียบ ถ้าเดินเข้ามาก็จะเดินเข้ามาอย่างนี้นะฮะเดินเข้ามา ครับ สองชั้นนะครับ ธงปลิวไสวข้างหน้าก็ ฝั่งตรงข้ามเป็นต้นไม้สูงเชียวนะครับ ดูข้างบน บนฟ้าก็มีนกน่าจะเป็นเหยี่ยว ที่นี่มีเหยี่ยวกับแร้งเยอะนะครับนกเขานกพิราบ มีหมดทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเลยนะฮะ เหมาะมาก ธง สีเริ่มซีดละเดี๋ยวผมคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ